อ้าวพรุ่งนี้ก็งานของเราเลยเด้อนี่ นะ สถานที่พร้อมกันแล้วหรือยัง ดูแลทั่วถึงแล้วหรือยัง ทุกซอกทุกมุมต้องมีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมที่จะต้อนรับคณะศิษยานุศิษย์ที่จะมาเยือนที่จะมาร่วมงานประเพณี บุญเปิดสามแดนโลกธาตุของพวกเราในวันพรุ่งนี้นะ ในวันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้ ในวันพรุ่งนี้ ภาคค่ำทุ่มหนึ่งก็มีการเจริญพุทธมนต์ มีการฟังเทศน์ฟังธรรม ปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจของตนเอง แล้วเช้าวันที่30ก็จะมีการใส่บาตรที่หน้าวัดเข้ามา หลังจากใส่บาตรสมาทานศีล ถวายภัตตาหารก็เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้ามาถึงช่วงถวายกองมหาบังสกุล กองมหาสังฆทานของเรา คณะสงฆ์ก็จะได้ บังสกุลเพื่ออุทิศบุญกุศลทั้งหลายไปให้แก่เปตชนทั้งหลายคือผู้ที่มีพระคุณที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้ว หลังจากนั้นคณะสงฆ์อนุโมทนาให้พรทานอาหารเสร็จแล้ว กองบุญกองมหาสังฆทาน ทางวัดป่าบ้านตาด <coughs> ทางคณะกรรมการวัดป่าบ้านตาดก็จะได้จัดเฉลี่ยไปแต่ละวัดแต่ละวัด ว่าวัดไหนวัดใดเหมาะสมมากน้อยขนาดไหน ก็พิจารณาไปตามสภาพวัดนั้นๆวัดนั้นมีพระ มีสมาชิกอยู่ในวัดเยอะหรืออยู่ในวัดน้อย ก็พิจารณาไปตามความเหมาะสมหรือมีความจำเป็นมากจำเป็นน้อยอย่างไรก็พิจารณาแจกจ่ายกันไปถวายกันไปให้ทั่วถึง เพราะนั้นงานบุญเปิดสามแดนโลกธาตุ ทุกปีที่พวกเราคณะศิษยานุศิษย์ได้มาร่วมบุญกัน เราก็ได้ร่วมบุญร่วมถวายไปหลายหลายวัดแต่ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า100 กว่าวัด200 วัดนู่นแหละแต่ปีนี้ก็คงเช่นเดียวกัน <coughs> เพราะฉะนั้น <coughs> กองบุญมหาสังฆทานในวันเปิดสามแดนโลกธาตุนี้ จึงเป็นบุญที่ได้กระจายไปตามวัดต่างๆทั้งหลายที่เป็นศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาหรือหมู่คณะใกล้ชิด ก็กระจายที่กระจายออกไปอยู่แต่ละจังหวัดอยู่แต่ละอำเภออยู่แต่ละตำบล ที่แยกย้ายกระจายออกไป เพราะบางวัดก็ยังขาดเขินขาดแคลน ในเครื่องอุปโภคบริโภค ก็ต้องอาศัยวัดที่มีก็เจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันกันไป สังคมใดก็ตามถ้ามีการแบ่งปันกันมีการเจือจานเผื่อแผ่สงเคราะห์ต่อกันแล้วสังคมนั้นล้วนแต่มีความอบอุ่นและมีความใกล้ชิดกันอย่างแท้จริง ความใกล้ชิด มันจะเกิดขึ้นมาก็เพราะ การอยู่ร่วมกันอย่างมีน้ำจิตน้ำใจคือมีการเอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันสงเคราะห์กันอยู่สม่ำเสมอแล้วน่าจะเป็นเหตุให้ผูกมัดผูกพันกันเป็นที่ระลึกซึ่งกันและกันถึงกันอยู่เสมอถ้าหากไม่มีส่วนนี้แม้จะเป็นพ่อเป็นพี่เป็นน้องที่มีพ่อแม่เดียวกันก็ตามเดี๋ยวถ้าขาดสิ่งนี้ไปแล้ว <coughs> พี่น้องก็แทบจะไม่เป็นพี่น้องห่างเหินห่างไกลไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่มีความระลึกถึงซึ่งกันและกันอย่างแน่นอน ความระลึกถึงซึ่งกันและกันความสนิทสนมจะเกิดขึ้นมาได้ ก็เพราะการแบ่งปันกันกันใจเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันสงเคราะห์ซึ่งกันและกันนั้นจึงเป็นความอบอุ่นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นงานบุญเปิดสามแดนโลกธาตุนี้ที่องค์หลวงตาได้นำพาปฏิบัติมาจนเป็นประเพณีของวัดป่าบ้านตาดเราจะเป็นงานที่แบ่งปันเจือจานเผื่อแผ่สงเคราะห์กันอย่างแท้จริงเพราะเราจะได้สงเคราะห์แบ่งปันกันไปสู่วัดต่างๆวัดเล็กวัดน้อย ตามความจำเป็นของแต่ละวัดแต่ละวัด เพราะฉะนั้น ในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เป็นงานมาถึงงานของเราแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราเจ้าของสถานที่ไม่ว่าจะพระภิกษุสามเณรหรืออุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในวัด เราเป็นเจ้าของสถานที่ เราก็ต้องมีการเตรียมพร้อม เรียกว่าอาคันตุกะวัด <coughs> ข้อวัดข้อปฏิบัติสำหรับการต้อนรับอาคันตุกะที่จะมาเยือนเราคือคณะศิษยานุศิษย์หรือชาวพุทธผู้ใจบุญทั้งหลายที่จะมาร่วมงานบุญนี้ เพราะฉะนั้นเจ้าของสถานที่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาก็มีหน้าที่ที่จะต้องเตรียมสถานที่ไว้ให้พร้อมให้มีความสะอาดสะอ้านมีระเบียบเรียบร้อย ในหมู่พระเราก็ยังมีอาคันตุกะวัดข้อวัดเกี่ยวกับอาคันตุกะ คือไม่ว่าจะจัดสถานที่ที่พักที่อยู่ที่อาศัยน้ำดื่มน้ำใช้ของใช้ของสอยอะไรต่ออะไรต่างๆก็ต้องจัดเตรียมไว้ให้พร้อมที่จะต้อนรับอาคันตุกะที่จะมาเยือนเรา อันนี้ <coughs> ถ้าทั้งภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในวัดแล้วมีข้อวัดอย่างนี้แล้วเชื่อเถอะว่าท่านใดก็ตามที่มาเยือนเรา <coughs> ก็มีแต่ความประทับใจ กลับไปด้วยความชื่นชมด้วยความยินดีแล้วก็ปลูกศรัทธาเพิ่มพูนขึ้นมาในหมู่ที่ยังไม่ศรัทธาหรือเพิ่มพูนขึ้นมายิ่งยิ่งเพิ่มความศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นมาในหมู่ที่เขาศรัทธาอยู่แล้วนี่แหละขึ้นชื่อจึงขึ้นชื่ออยู่บนเส้นทางแห่งธรรมเพราะผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นพระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวไว้ว่าย่อมเป็นไปเพื่อความศรัทธา ในหมู่ที่เขายังไม่ศรัทธาหรือเพื่อเป็นไปเพื่อความศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไปในหมู่ชนที่เขาศรัทธาอยู่แล้ว เพราะนั้นถ้าพวกเราทุกท่านทุกคนพากันรับผิดชอบว่างานนี้เป็นงานของเราเราเป็นการรักษาปฏิปทาขององค์หลวงตาสืบต่อไปสืบต่อไปเพราะว่าแม้แต่องค์หลวงตาท่านได้ล่วงลับดับขันไปแล้วงานประเพณีที่องค์หลวงตาได้พาประพฤติปฏิบัติมาคณะศิษยานุศิษย์ก็ยังไม่ได้เจือจางจืดจางไปไหนก็ยังคงเส้นคงวายังมั่นคงอยู่ในการปฏิบัติตามหรือเดินตามรอยขององค์หลวงตาซึ่งเชื่อมั่นเถอะว่าองค์หลวงตาท่านได้นำพาประพฤติปฏิบัติส่วนใดอย่างไรแล้วก็ล้วนแต่เป็นไปเพื่อความเจริญในธรรมทั้งนั้นแหละเพราะธรรมะเกิดขึ้นมาไม่ใช่เกิดขึ้นมาจากการนั่งหลับตาพุทโธพุทโธอย่างเดียวธรรมะก็ต้องมีส่วนประกอบองค์ประกอบมากมายทั้งภายนอกถึงมาถึงภายในก็เปรียบประดุจเหมือนเรามาปลูกบ้านสร้างเรือนสร้างบ้านหลังหนึ่งสร้างศาลาหลังหนึ่งมันไม่ใช่มีแต่หินอย่างเดียวมีแต่ทรายอย่างเดียวหรือมีแต่ปูนอย่างเดียวมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบตั้งเยอะแยะไปกว่าจะมาเป็นบ้านทั้งหลังกว่าจะมาเป็นศาลาทั้งหลัง <coughs> ธรรมะก็เช่นกันการปฏิบัติธรรม เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรามันก็ต้องมีองค์ประกอบประกอบด้วยคุณงามความดีประกอบด้วยศีลด้วยทาน ประกอบด้วยสมาธิด้วยปัญญาทุกอย่างหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างมารวมเป็นหนึ่งเดียวมันก็สำเร็จเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราท่านทั้งหลายล้วนแต่พากันหนักแน่นมั่นคงตั้งมั่นอยู่ในปฏิปทาขององค์หลวงตาแล้วเชื่อแต่ว่าปฏิปทาขององค์หลวงตานั้นจะพาพวกเราไปสู่ความเจริญในธรรมไปสู่ความสุขความเจริญได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนแน่นอน เอาหน้ารับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา โย วิวันจันตุสัมภโร วินัยสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี โกยภาวะอภิวานทนาเส ริสานิจังวุต ปัจจายโน จายตาร ธรรม วายทานติอายุ โน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยาสาน โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสตุ ชายาเสถิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาเชวาเสธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาบุทานุภาเวตาสตา เทภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวตาสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวนะสทาโสติ ภาวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ดูแลกันยกฐานนี้ยกให้อาจารย์สาคร